มีขุนเขาขวางอยู่ข้างหน้านะครับ อย่าเสียเวลาย้ายขุนเขา แต่จงย้ายตัวเราจะดีกว่านะครับ ชีวิตนะครับมันก็เหมือนกับการเดินทางนะครับ เราเดินทางไปนะครับ มันก็ต้องมี ลงหลุมนะครับ ขึ้นเนินนะครับ ลงเหวลงห้วยนะครับ เป็นธรรมดาของการเดินทางนะครับ และหรือชาติหน้านะครับ ไม่รู้ว่าอะไรจะมาก่อนกันนะครับ เราเดินทางไปนะครับ ถ้าเราไปเจอภูเขานะครับ หากเรานะครับมัวแต่จะไปเอาเสียมเอาจอบเอาพลั่วมาขุด เขาลูกนั้นเพื่อให้เราผ่านไปนะครับ คุณอาจจะใช้เวลาที่เหลือของ คุณทั้งชีวิตเพื่อขุดมัน อยู่ก็เป็นได้นะครับ จะดีกว่าไหมนะครับ ถ้าเรา อ้อมไปได้ไหมครับ หรือว่าเราจะข้ามไปได้ไหมครับ หรือหาวิธีอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะ ไปถึงเป้าหมายของเราได้เร็วขึ้นนะครับ หากในวันนี้นะครับคุณมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจโควิดนะครับ ไม่ชอบเจ้านาย ไม่ชอบองค์กรนะครับ ไม่ชอบเพื่อนร่วมงาน ไม่ชอบวัฒนธรรม ไม่ชอบสังคม ไม่ชอบอะไรอื่นๆอีกสารพัดนะครับ หากมันเป็นปัจจัยภายนอกนะครับ ซึ่งตัวของเราเองไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้นะครับ ผมแนะนำอย่างนี้ครับ ก็คือว่าปล่อยวางมันไปนะครับ ถ้าเราควบคุมมันไม่ได้ ปล่อยวางมันไป เศรษฐกิจขึ้น เศรษฐกิจลง น้ำมันขึ้น น้ำมันลงนะครับ นโยบายต่างประเทศ นโยบายในประเทศ หรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งมันไม่ได้เกิดจากตัวของเราเองนะครับ อย่าไปซีเรียส อย่าไปคิดมากนะครับ ปล่อยมันไปนะครับ แล้วถ้ามีปัญหานะครับ เราแค่ปรับข้างใน ปรับวิธีคิดกับปรับกระบวนการว่าเราจะ มีการรับมือหรือตั้งรับหรือพัฒนาจุดตรงนั้นอย่างไรนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆครับว่ามีคนมาบ่นให้ฟังว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะครับ เพราะพิษของโควิดนะครับ แล้วทำไมบริษัท Apple นะครับ เมื่อสิ้นปีที่แล้วมีผลประกอบการกำไรที่ดีขึ้นนะครับ ทำไมบริษัท Food Panda บริษัท Grab บริษัท Kerry บริษัท ขายสมาร์ทโฟนต่างๆ ถึงมีผลประกอบการที่มันดีขึ้นนะครับ นั่นเป็นเพราะว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ สินค้าหรือการบริการต่างๆ เขาก็ต้องปรับตัวหรือปรับเปลี่ยน การให้บริการตามสังคมตาม วัฒนธรรมของคนที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ อันนั้นเป็นคือหลักทั่วๆไปของการดำเนินธุรกิจหรือการดำเนินชีวิตนะครับ หากเรายังมีความคิดแบบเดิมๆนะครับ ยังโทษแต่ปัจจัยภายนอกนะครับ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่สิ่งเร้าที่มันมากระทบ มันก็จะส่งผล ต่อชีวิตของเราเช่นเดิมนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับจะดีกว่าไหมนะครับ ถ้าเราปรับแนวคิดของเราข้างในนะครับ มีคนมากมายนะครับที่อยากเปลี่ยนแปลงโลก แต่มีคนเพียงน้อยนิดที่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ ก่อนไปในวันนี้นะครับผมมีนิทาน เรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือ ลิงทอดแหนะครับ เป็นนิทานชาดกนะครับ มี ความน่าสนใจก็คือว่านะครับในนะครับอดีตกาลที่ผ่านมานะครับ มีชายคนหนึ่งนะครับ ได้ เอาแหนะครับ ไปทอดที่บ่อน้ำ เพื่อนะครับทอดปลา เอาปลาไปทำกับข้าวที่บ้านนะครับ แต่เผอิญนะครับ ในจังหวะที่เขากำลังทอดแหเพื่อ จับปลาอยู่นั้นนะครับ มีลิงตัวหนึ่งนะครับปีนต้นไม้อยู่ข้างบนนะครับ และได้มองเห็นชายคนนั้นกำลังทอดแหอยู่ และได้เห็นชายคนนั้นจับปลาในแหเพื่อไปทำกับข้าวกินที่บ้าน แล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับ ชายคนนั้นเขาได้ลืมแหไว้ที่ข้างบ่อน้ำตรงนั้นนะครับ และลิงนะครับก็ได้ไต่ลงมาจากต้นไม้และพยายามนะครับที่จะ เอาแหตรงนั้นนะครับ ไปทอดเพื่อเลียนแบบพฤติกรรมของชาย ที่เขาเห็นก่อนนั้นนะ ผลที่ตามมาก็คือว่าแหนะครับได้คุมหัวของลิงนะครับ และรัดตัวของลิง ให้ถลายลงไปในน้ำสุดท้ายนะครับ ลิงตัวนั้นก็ตาย ลงไปในบ่อน้ำนะครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่านะครับ เราอย่าทำตัวเป็นลิงทอดแหนะครับ อะไรก็ตามที่เราไม่สามารถที่จะไปควบคุมมันได้ เราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงมันได้ ก็คือปล่อยมันไปนะครับ อย่าทำตัวมันลิงทอดแหนะครับ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แนวคิดและวิธีการของเราดีกว่าไหม ปรับข้างในดีกว่า ปรับข้างนอก ข้างนอกเราควบคุมไม่ได้ ภูเขาข้างนอกเราย้ายไม่ได้ แต่เราย้ายภูเขาข้างใน ที่ใจของเราได้นะครับ ปรับปรุงเรียนรู้และพัฒนาอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะคนที่รู้จุดหมายปลายทางคือคนที่เดินทางไปได้ไกลที่สุดนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพสำหรับวันนี้สวัสดีครับ